โจโจฮัลโหลกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผม FGZ TV อยู่วันนี้ผมก็จะมาสุ่มหา เอส คานอเขียวกันนะ ปลาเอสนั่นเอง อืม ผมเกลือมาหลายตู้แล้ว วันนี้ผมก็จะมาหาเอสคานอเขียวกันนะ อืม อย่างแรกก็ต้องสามเพชรไปก่อน จังหวะนี้ รู้สึกใจคอไม่ดีเลย กดสามเพชรครั้งแรก อย่างนั้นก็ต้องได้ของดีอ่ะ เอส อาร์ ไม่เอา R นะ
No.
อืม ถือกิ่งไม้ โอ้โห ชัดเจนนะฮะ เอ้ย บะบล็อกได้อะ
Wow.
สวนฮะ ต้องสวนแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย สีทอง ได้ เอส อาร์ ไปเลย ตูม มาดูนะ เราจะได้ตัวอะไร แต่ผม เอส อาร์ น่าจะมีครบทุกตัวแล้วนะ เก็บเหรียญไว้แลก โอ้ โกเทอร์ ตู้เลทที่ผ่านมาฮะ ผมโคตรเกลือเลย เมอร์ลีนผมก็ไม่ได้ โกเทอร์ผมก็ไม่ได้ วันนี้แหละป๋า มาสถิตไอดีข้าเถิด ข้าจะปั้นเจ้า
No.
และไปลง พี วี พี มา จัดไป สามสิบเพชร ดูกันว่าจะได้อะไร หา เฮ้ย มีหมูด้วย ชาร์จ เฮ้ย รู้สึกใจคอไม่ดีเลยวะให้อย่างเงี้ย อือหือ ก็ต้องสวนได้นะ สวนเลย เอาเลยดัด สวนกลับ โอ้โห สีฟ้า ไป รู้สึกใจคอไม่ดีเลยวะครับ อือหือ สีฟ้า เจ็ดอัน โอ้โห อืม โอ้ ซ้ำอีกแล้ว ทวีโก้ มาแล้ว เฮนโดริกเซน ได้แต่ตัวซ้ำๆ เอส อาร์ กับ R ผมมีหมดละ น่าจะเกลือนะ ทางนี้ เฮ้ย สามสิบเพชร หายไปกับตา ฟาร์มเพชรเพื่อปลาคนเดียวเลยเนี่ย แต่ปลาไม่ออกมา ช่างเป็นบาปแห่งหญิงยโสจริงๆ ป๋าแม่งเงียบกิ๊บเลย ใจคอไม่ดี ครั้งนี้เกลือนะฮะ โอ้โห สามสิบเพชรหายเลยเลย ผมเห็นคนอื่นนะ สามเพชรยังได้เลย ครั้งเดียวยังได้ แต่ผมไม่ได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็ไปฟาร์ม หาเพชรมาซุ่มนะ ผาเฮ้ย ต้องหาทำ quest หมู่บ้านแล้ว แล้วแม่งก็โคตรนานกว่าจะได้เพชร ถ้ายังไงผมก็ขอตัวไปเสกเพชรก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ผมก็เสกเพชรมาแล้ว ประมาณเจ็ดสิบกว่าเพชรนะ ถ้าไม่ได้ครั้งนี้คือเลิก <laughs> ผมไปฟาร์มมากว่าจะได้ มา สุ่มกัน ครั้งแรกก็ต้อง ไปสุ่มของฟรีก่อน มาดูที่ว่า เขาเรียกว่าลองเชิงนะฮะ ลองเชิงการสุ่มของฟรี แล้วก็ไปสุ่มของจริงกัน อาจจะได้ของดีก็ได้ ไป ของฟรีเราจะได้อะไร อืม เฮ้ย ต้องสวนกลับแล้ว จังหวะนี้ อืมหืม โอ้โห น่าจะเกลือนะ ของฟรี <laughs> สีฟ้าชัดเจนฮะ อ่า สักสามตัว ไม่ก็สี่ โอ้โห ชัดเจน เดาถูกด้วย อา สาม <laughs> ไม่เป็นไรฮะ แค่ของฟรี ของจริงจากนี้ต่างหากล่ะ โอ้อ่า เฮ้ย เรายังไม่มีเจลิโก้แล้วเนี่ย เอาละฮะ ของจริงจะเริ่มจากนี้ ถ้าไม่ได้คือเลิกฮะ เพราะ ป๋าจงออกมา สถิตไอดีข้า
No.
ไป go เอาแล้วฮะจังหวะนี้ต้องมาแล้ว อือหือ โอ้โห รู้สึกใจคอไม่ดีเลยฮะ เฮ้ย รับไว้ได้วะ สวนกลับเลย สวน เอ้ย สีฟ้า อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่เกลือจังฟะ โอ้โห เอส อาร์ สามตัว อืม โอ้ เกลือเกลือเกลือ ไม่เป็นไรฮะ ยังเหลือสี่สิบกว่าพิษ ครั้งนี้น่าจะได้นะ น่าจะ นะ เฮ้ย อย่าพูด มันต้องได้ดิ ครั้งนี้ต้องได้ ครั้งนี้ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสี่สิบกว่าเพชร <laughs> อ่า เกลือเต็มๆฮะ โอ้โห ละลายหายไปกับตา เฮ้ย เปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้ไม่ต้องได้แล้วอยู่วะ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย ฮะ ครั้งนี้น่าจะได้นะ ผมว่า ไปฮะ แถวนี้ กดเลย ครั้งนี้แหละ ได้แน่นอน
No.
อืม อืม ชาร์จ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ อืม รับได้ สวย สวยเลยครั้งสุดท้าย โอ้สีทองว่ะ แม่งเลย โอ้ ไอ เกลือนะฮะ โอ้ กดครั้งเดียวนี่ว่ะ นึกว่ากดสิบครั้ง เอาไปแล้วอันนี้แค่ลองเชิง ครั้งนี้แหละของจริง มาละสามสิบเพชร หมดคือหมดเลย เมื่อกี้แค่ลองเชิงฮะครั้งนี้ของจริงละ ไป ต้องมาแล้วฮะจังหวะนี้ ตุ้ม เฮ้ย ใจคอไม่ดีเลยอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่ก็ยังรับไว้ได้ สวนเข้าไปได้นะเว้ยเฮ้ย
No.
สีทองเหรอ เฮ้ยมันสวนได้ว่ะเฮ้ย ต้องเฮ้ยป๋า เฮ้ยยังไงเนี่ย ใจคอไม่ดีเลย ทำไมมันมาอย่างนี้วะ โอ้ เฮ้ยป๋า อ้อ จบกัน มาทำไม เจ้าป๋า จบกันครั้งนี้เกลือ ตู้เลด นี่ขนาดตู้เลดนะเนี่ย เกลืออย่างวะ <laughs> เฮ้ยมันแอบเอาป่าออกไป เฮ้ยเกินไป อะไรวะ คนอื่นโชคดีกันจริงๆหมดร้อยกว่าเพชรไม่ได้เลย โหได้เจริโก้ปลอบใจ ผมละซึ้งเลย เปอร์เซ็นต์ผมก็เยอะนะแต่ทำไมมันไม่ได้วะ เฮ้ยเกิน อะไรวะเนี่ย <laughs> จบการครั้งนี้ เหลือสเปซกับเพชรคงไม่ได้แล้ว อ่ะก็ยังไงก็ เกลือแค่นี้แหละ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ เกลือจริงๆ
Beep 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 pizza pizza.